วันนี้มาเมืองโรเลต มันเป็นอีกเมืองที่อยู่ห่างจากที่พัก แต่ว่า มาที่ แถวแถวนี้เพราะว่ามาลงเรียน ESL English as Second Language ก็คือภาษาอังกฤษ สำหรับ
ภาษาที่สอง
คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะคะ ต้องถ่อมา ลงถึงแถวนี้ ก็ประมาณ 15 นาทีจากบ้าน ที่พัก เป็นเพราะว่าฟรี เราเรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์
เดี๋ยวไว้คราวหน้าทำคลิปให้ดู ที่โบสถ์
มันฟรี แล้วเราก็เลยมาลงเรียน ตอนนี้เรากำลังจะมา หาข้าวกินแถวๆเมืองนี้ก็ search Yelp ก็คือเป็นเหมือนวงในของที่เนี่ย ดูว่ามีร้านอาหารอะไรที่feedback ดีๆ อาหาร อร่อยๆ อย่างเงี้ย เราก็มาเจอร้านเนี้ย ที่กำลังจะเข้าไปเป็นตึกๆเนี่ย ร้านนี้ชื่อBankhead Brewing เหมือนน่าจะเป็นเหมือนโรงเบียร์ ของที่นี่นะคะ น่าจะเป็นโรงเบียร์ นี่ Bankhead Brewing เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนี้โหคนเต็มเลย คือรีวิวดีไง ร้านเนี้ยรีวิวดี
เหรอ ติดตรง
Long Island lemonade. Would you like low top or a high top?
เอา low top ออก
Low top? I can get you on sleeve.
เข้ามาในร้านแล้วก็ มีเมนูมาวางนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูอาหาร แล้วก็เมนูเครื่องดื่ม นี่อาหาร แล้วก็ ที่เนี่ยเขาเป็นโรงเบียร์เขาก็จะมี โรงกลั่นเบียร์อยู่ข้างในร้านเลย เขาก็จะเหมือนเป็น โรงเบียร์เหมือนที่เมืองไทยก็ตะวันนาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ไหนๆเขาก็เป็นโรงเบียร์แล้วแล้วเขาก็ แนะนำว่าเราควรจะลองเบียร์ของเขาซึ่งหมักเองกลั่นเองนะคะ ก็เลือกไม่ถูกก็เลยให้ พนักงานคนสวยน้องพนักงานเขาก็เลือกมาให้ เขาบอกว่าเขาอะมีความรู้เรื่องเบียร์เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาขออนุญาตเลือกให้ละกัน เพราะว่าคุณพี่ไม่ค่อยดื่ม คุณพี่ก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นยังไง เขาก็จะจัดมานะคะ มีชื่อเนี่ย My Ten มีชื่อทุกตัวมีชื่อของเขาเนี่ย มันก็จะเป็น platter of five ก็คือมี 5 ชนิด 5 ชนิดรวมๆกัน เดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบร้านที่มีชื่อของย่านนี้ เดี๋ยวมาดูดีว่าอาหารจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มจากถ้วยเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ก่อนดีกว่านี่ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วอาหารมาพร้อมกันเลย ตุ้มตามอลังการมาก ไม่ได้สั่งเองงั้นแหละ สวยเลยเยอะมาก อันนี้เป็นแบบ
Lobster
มักกะโรนี lobster cheese อันนี้ก็เป็น dipping sauce อันนี้กินคู่กัน ข้างในก็จะเป็นแบบเป็นพวกครีมครีมชีสชีส อันนี้เป็น calamari ปลาหมึก calamari แต่อันนี้นี่เป็น pretzel ยักษ์ แบบน่าจะเหมือนแบบ Auntie Anne's นะแต่ว่าเป็นแบบจัมโบ้ เดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นอย่างไร เริ่มเลยเริ่มเลย อยากจะบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนขนมปังกระเทียมแล้วมันก็มีซอสให้ราด สมกับที่เขาแบบ มีคนโหวตแล้วก็ได้เป็นร้านที่ได้4 ดาวครึ่งมากเลยอ่ะ
คาลามารีไหม
คน ครีมมันก็มันๆนะแต่ว่าชอบกินแบบไม่จิ้มมากกว่า ชอบกินขนมปังเปล่าๆส่วนอันนี้เป็นแบบ mac and cheese mac and cheese lobster นะ lobster คงจะชิ้นเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็อร่อย อร่อย อร่อย อร่อย
How is everything so far?
Good.
Good?
แล้วก็มีเบียร์แก้วน้อยๆ คือเบียร์มันต้องกินกับ pretzel สินะ pretzel เนี่ย แล้วก็ calamari calamari นะ Calamari อร่อยดี ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ ก็ สมราคาคุย
เอพเซลเนี่ยเอากลับ
สุดท้ายก็ไม่รอด กินไม่หมด ยังไม่ได้สั่งอาหารจานหลักเลย แค่อาหารกินเล่นเอามาแชร์กันเนี่ย กินไม่หมดต้องห่อกลับบ้านอิ่มมากท้องจะแตก แล้วก็พวกแบบเบียร์เล็กเบียร์น้อยที่เขาน้องเขาเอามาให้ลองนะคะ น้องเสิร์ฟน่ารักมากเลย ก็กินไม่หมดเหมือนกันไม่ไหวอ่ะ คือปกติแบบ ไม่ใช่สายน้ำเมา นะคะ ก็ กินไม่หมดเอากลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวไว้มาใหม่ ไว้มาใหม่
ไม่แพงนะ80
เช็คบิลมา เช็คบิลมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเงิน 80 เหรียญ ยังไม่รวมทิปเขา เรากะว่าจะทิปเขา 20 เหรียญ ก็ถ้าเบ็ดเสร็จรวมทิปก็เป็น 100 เหรียญ ทั้งหมดก็ 3,000 บาทได้ตอนนี้ก็น่าจะ 3,200 3,300 อาหารดินเนอร์ที่นี่